ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณขอบคุณโค้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่านค่ะ เอาแม่พวงกินแซบก็มาแม่พวงกินแซบขอบคุณค่ะโอ้แม่พวงมาครั้งแรกอะนะขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากยินดีต้อนรับค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มาแวะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่แม่ ขอบคุณค่ะอ้าวนกพาชิมขอบคุณค่ะแอดขอบคุณค่ะไปหลังบ้านให้เนาะขอบคุณขอบคุณที่แวะมาขอบพระคุณค่ะโค้งสุดท้ายแล้วขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านได้แวะมานะเดี๋ยวจะกลับไปหาทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ เราให้มันผ่านอะไรหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวจะแคปไปเนาะ จะแคปหน้าจอไว้นะคะ ว่าเอ่อคนเก่าเราไม่ต้องแคปแล้วแหละ แต่คนใหม่นะ คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ขอโทษขออนุญาตนะคะ ที่เรากำลังวนมาเจอกันเดี๋ยวแอดจะตามไปทีหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณน้ำใจอันงดงามของพี่ๆน้องๆคนไทยสุดท้ายท้ายสุดก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ เดี๋ยวแอดตามไปนะคะทุกท่านค่ะจะใกล้ละโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าครบเมื่อวานนี้เนาะสองเดือนน่ะนะ <laughs> แอดซีดีทางไม่ต้องแคปแล้วแหละไปทุกวันแหละเออทุกเอเซนต์ไปหมดแล้วนะคะ แองคำลาอยากขึ้นก็ขึ้นเด้อแอดลาสมาหาแม่เหรอโอเค เมื่อคืนแม่จอดไปเด้อขอบใจหลายๆ วันนี้ไปหายายทวดหน่อยเด้อยายทวดน่าจะขึ้นเมื่อวานนั่นโอเค สบายดีตอนเช้าครับแม่สบายดีสบายดีเมื่อคืนนี้เป็นยังไง เห็นเอามะม่วงเอามะม่วงขึ้นละไม่กลัวละไม่ตามแล้วนะขอบใจมากจ้าขอบคุณมากเลย อ่ะมาหมดแล้วเห็นไหมมาทุกเอเซนแม่ก็ไปเด้อไปบ้านหลักแหละไปบ้านหลักเนาะไปจอดให้บ้านหลักโอเคนะคะตอนหนูขึ้นนั่นแหละแอดสมใจนะคะมาทุกเอเซนให้แม่เลยขอบใจมากค่ะแอดสุรชัยก็มาสองยุดเลยนะคะขอบคุณมากค่ะแอดสุรชัยขอบคุณขอบคุณ ก็ก็ไปหลังบ้านอยู่เนาะประมาณเนี้ยนะอยู่กับอยู่กับน้องตุ๊กปุตเกตนะคะนี่ไงลูกนี่ไงไปกินซะไปกินซะ พี่เขากินละ ขอบคุณค่ะ <laughs> ผัวไผ่ก็มานะปล่อยปล่อยมาหมดเลยไหมลงหรือยังลงแล้วใช่ไหม แม่พวง <laughs> กดเลิฟให้พร้อมขนมค่ะขอบคุณค่ะแอร์สมใจโอเคขอบคุณขอบคุณเออผัวไผ่ก็มานั่นแหละ บอกเองตอบเองไม่ใช่หรือวันนั้นล่ะรู้แล้ว <laughs> ที่รักของ <laughs> อุ้ยมาหวานตรงนี้มาหวานตรงนี้ยิ่งกวนมะม่วงอยู่นะเดี๋ยวมดจะขึ้นเดี๋ยวไม่มีเวลาทำงานเดี๋ยวเวลา นั่นมดจะการมดอีกกบเขียดค่ะ ขอบใจมากจ้า โอ้ยมาช่วยแม่โค้งสุดท้ายจริงๆขอบใจขอบใจถามค่อยแน่เออถามแล้วถามทุกวันแล้วแหละไม่ถามเข้าไปไม่ถามจะโดนเผานะใครไม่อยู่ในห้องโดนเผาแน่ๆ <laughs> โดนเผาเด้อสิบอกให้ <laughs> ถ้าที่รักไม่ยิ้มเนี่ยแสดงว่ายังไม่โอเคนะเบาแอเบาแอเห็นแล้วนะคะขอบใจมากค่ะยายอิงออนขอบคุณค่ะแอนนงรักด้วยนะคะทุกท่านทุกคนครบแล้วนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีอายุวันนะสุขภาละสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะวันนี้ อี พี นี้นะคะไลฟ์นี้ก็ขอบคุณมากๆที่พี่ๆน้องๆมาช่วยโค้งสุดท้ายเนาะที่จริงอ่ะมันครบแล้วแหละนะแต่เขาก็ยังไม่ปิดเขาให้ให้คนแก่เหี่ยวหน้าหนังเหี่ยวย่นย่นเนี่ยก็นั่ง <laughs> นั่งพูดแพร่มแพร่มไปก็ขอบคุณนะคะเห็นทุก อี พี เห็นทุกเอเซนนะสุขสวัสดีจงมีกับทุกท่านทุกคนนะคะโชคดีค่ะเราเจอกัน อี พี หน้านะคะแล้วเราจะตามไปหลังบ้านท่านอย่าตกใจนะคะนั่นน่ะท่านเนตรมาทีหลังเขานั่นน่ะนะเฝ้าลงเฝ้าลงอะอยู่ให้นางเร็วไปไหนมา เสร็จหรือยังทำงานเสร็จหรือยัง แม่ก็อยู่ยาวนะเมื่อคืนนี้คุยกันสนุกสนานเลย โค้งสุดท้ายละโค้งสุดท้ายละแต่เขายังไม่ปิดให้เด้อเขายังไม่ปิดหลังบ้านเขายังปล่อยมาไม่หมดน่ะแหละที่จริงมันครบแล้วแหละ โอเคโอ้ยขาขอบคุณค่ะนู่นน่ะมีคนมาเก็บสายไฟให้ละ <laughs> มีคนมาเก็บสายไฟให้แล้วเด้อสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนโชคดีจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทางวัดเขาทางเทศบาลจะประกาศอีกแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนห่วงใยทุกท่านบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคดีมีชัยตลอดไปตลอดกาลค่ะ ครูอ้อยค่ะบัดดีค่ะบ๊ายบาย